สวัสดีค่ะชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนทุกท่านค่ะคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 16 นะคะถึง 30 เมษายนนะคะซึ่งการทำนายในครั้งนี้นะคะเป็นการทำนายที่ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นการทำนายรวมนะคะและผลของไพ่เนาะอาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะให้ชาวมิถุนนะคะเอาแต่สิ่งดีๆไปเอาแต่สิ่งที่คุณคิดว่าเอาไปแล้วมันช่วยป้องกันแก้ไขปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ดีเหมาะกับคุณอันไหนคุณคิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้มหรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้และถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะขอแอดเข้ามาเป็นเพื่อนในเฟซก็ได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่จะ กดติดตามก็ได้นะคะส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในสัปดาห์เว้นสัปดาห์และในช่วงสัปดาห์ที่เว้นก็จะมีการไลฟ์สดนะคะใน TikTok ด้วยนะคะก็ฝากติดตาม TikTok ของส้มไว้ด้วยเนาะแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยค่ะนะคะเพราะว่าส้มก็จะมี ดวงนะคะมาลงเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะโอเคค่ะเริ่มเลยนะเริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน คุยหรือคบกันมามากกว่านะคะ6 เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่กรณีทั้งหมดนะคะมาดูรวมกันตรงนี้ได้เลย ใบแรกคือไพ่2ดาบคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารหรือการพูดคุยกันนะคะบางทีเนี่ย สื่อสารกันไม่ละเอียดแล้วเข้าใจกันไปอีกทางหนึ่งจริงๆไม่ได้อยากมีปัญหากันหรอก แต่ทำไมช่วงนี้มันมีปัญหาเยอะก็ไม่รู้ คุณไม่ได้อยากมีปัญหากันแต่บางทีฟังกันผิดหูเพี้ยนนะคะฟังกันผิดแล้วกลายเป็นว่ามีปัญหากันนะระวังนะระวังที่จะต้องมานั่งคุยกันอีกนะคะอันนี้ไพ่5ไม้เท้าระวังที่จะต้องมานั่งคุยกันอีกว่าอ้าวจริงๆแล้วเราเข้าใจกันผิดเหรออะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะคะพิมพ์ถ้าจะพิมพ์กันคุยกันคุยให้ดีนะคะมันค่อนข้างสร้างความอึดอัดคือในบางทีปัญหาที่เกิดจากการที่คุยกันไม่เข้าใจหรือสื่อสารกันแล้วเข้าใจกันคนละอย่างกับที่อีกคนหนึ่งพูดอ่ะมันอาจจะทำให้มีคนหนึ่งรู้สึกล้าและรู้สึกเหนื่อยนะเนี่ยมีชาวตุลด้วยนะคะคือบางทีอาจจะอยากเลิกเลยอ่ะคือบางทีกลายเป็นว่าฟังผิดเข้าใจผิด นะคะแล้วกลายเป็นว่าแบบทะเลาะกันแล้วแบบอาจจะเผลอบอกเลิกกันได้เลยอ่ะในบางคู่เพราะฉะนั้น ส้มอยากให้ใจเย็นๆนะเพราะว่าในสิ่งที่เราได้ยินหรือสิ่งที่เราเห็นในการพิมพ์อ่ะ ต้องถามเจ้าตัวว่าเขาเข้าใจอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะถามเจ้าตัวด้วยว่าเขา คือบางทีในบางคำเนาะมันสลับกันหรือมันอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็เข้าใจผิดได้เราต้องถามก่อนนะอย่าคิดไปเองหุนหันพลันแล่นแล้วทะเลาะกันเนี่ยเรื่องแบบนี้มันจะเกิดในช่วง ต้นปักได้นะคะพอมาถึงครึ่งหลังไม่อยากทะเลาะกันละ นะคะพอมาในช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนเนี่ยนะคะจะเป็นอารมณ์ที่คนนึงก็ได้ไพ่5ถ้วยเนาะคือไม่ชอบการทะเลาะไม่ชอบการเถียงก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยคือกลัว นะคะเพราะว่ากลัวอีกฝั่งหนึ่งเข้าใจผิดก็จะไม่ค่อยพูดละนะคะเป็นอารมณ์ที่ไม่ค่อยกล้าพูดนะคะนี่อันนี้สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันดีๆนะและอีกคนนึงก็เหมือนกับแบบเอ้าทำไมเขาไม่พูดอะมีอะไรทำไมไม่ค่อยพูดกันก็จะออกแนวเหงาเหงาแกวแกวนี่มีชาวมีนด้วยนะคะจะออกแนวเหงาเหงาแกวแกวหน่อยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยอยากคาดหวังอะไรโอเคไม่พูดก็ไม่พูดมันก็เลยเป็นอาการความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบ มันมีอาการเบื่อกันอะนะคะมันมีอาการเบื่อกันเกิดขึ้นซึ่งไม่อยากให้เป็นแบบนี้กลายเป็นว่าเราไม่อยากคาดหวังอะไร นะคะ ซึ่งบางทีคนที่เข้าใจผิดด้วยนะมันอาจจะมี mindset อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจแฟนก็ได้เนาะเพราะว่าในบางคู่มันมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาแล้วมันมีการแย่งชิงความรักความสัมพันธ์กันอยู่เนืองๆด้วยนะในปักษ์นี้นะคะอาจจะมีความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆที่อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังคิดถึงแฟนกันเนี่ยรู้กันว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังมีคิดถึงอยู่หรือในบางคู่อาจจะมีการกลับไปหาเราก็เลยมีความรู้สึกว่าที่เขาไม่คุยกับเราอ่ะเป็นเพราะเขาคิดถึงคนเก่าหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะไม่ได้สื่อสารไม่ได้คุยกันหรอกแต่คิดไปเองหรือเปล่าประมาณนี้นะคะว่าแบบเขายังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าเขาถึงไม่คุยอะไรกับเราแต่จริงๆแล้วคือ เขาไม่อยากคุยแล้วแบบทำให้คุณรู้สึก เขากลัวว่าจะพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเข้าใจผิดออกไปอ่ะ นะคะอันนี้นะ The Star หัวกลับอันนี้ส้มมีความรู้สึกว่าชาวมิถุนอาจจะมีแฟนที่ค่อนข้าง เหมือนเป็นคู่ที่มีคนใดคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงหรือมีคนชอบเยอะด้วยนะคะจริงๆแล้วมันเหมือนแบบคุณค่อนข้างที่จะเก็บกำความเจ็บปวด ในความรักเอาไว้อะในความ มันมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วมันมีอารมณ์ที่แบบช่วงเนี้ยอารมณ์ค่อนข้างฉุนเฉียวนะชาวมิถุนนะหรืออาจจะเป็นคู่คุณก็ได้นะ นะคะคือแล้วก็พานเป็นไม่อยากคาดหวังไม่ โอเคคุณไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้มีการมาเคลียร์กันคือผลสุดท้ายเคลียร์กันจบไปรอบหนึ่งช่วงต้นปัก แล้วอีกคนหนึ่งไม่กล้าพูดอะไรกลายเป็นว่าไม่เคลียร์กันอันนี้ก็ไม่ได้เนาะ นะคะถ้าไม่เคลียร์กันปัญหาจะยิ่งเกิดกลายเป็นว่าไม่คาดหวังแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะแย่ลงได้นะยิ่งไม่คาดหวังยิ่งไม่คุยยิ่งไม่เคลียร์ไม่เติมความหวานไม่คุยอะไรกันเลยมันก็แย่นะคะเอามาดูกันนะคะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมิถุนนะมีชาวธาตุใดราศีใดนะคะอันนี้คือ1เหรียญ1คริสตัลหัวกลับนะคะ Ace of Crystal หัวกลับนะคะไพ่ใบนี้ มันเป็นเหมือนการลดระดับความสัมพันธ์ และในไพ่ใบนี้อาจจะมีเรื่องราวของทางด้านการเงินด้วยนะคะที่มีปัญหามีความกังวลในเรื่องของการเงินด้วยนะคะอันนี้คือชาวธาตุดินค่ะชาวมังกรพฤษภกันถ้าเขาเป็นคู่คุณในช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหาทางการเงินหรือมีความเครียดในชีวิตก็ได้นะซึ่งต้องการกำลังใจ ต้องการกำลังใจกันมากๆ ต้องเติมความหวังเติมกำลังใจให้กันนะคะ ในบางคู่อย่างที่ส้มบอกว่ามันอาจจะมีการลดระดับความสัมพันธ์ เพราะมีความสัมพันธ์แทรกเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณอาจจะต้องเข้มแข็งนะ มันเหมือนมีความแกว่งๆ มีความเซนซิทีฟเกิดขึ้นในความสัมพันธ์และมีความเปราะเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย อาจจะแบบอย่างที่บอกค่ะว่าไม่อยากคาดหวัง แล้วความสัมพันธ์มันก็มีการห่างออกไปนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะคือ Five of Crystals นะคะ อันนี้ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อันเนี้ยส้มต้องบอกว่า นะคะ เป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันมีการ ยังทำตามกันยังตามกันอะนะคะ คือถ้าเกิดว่าชาวธาตุดินเนี่ย มันเหมือนยังมีอารมณ์ยึดติดอะ ถ้าเกิดชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ มีคนเก่าอาจจะมีการที่ก็ยังยึดติดกับชาวมิถุนยังไม่ได้ไปไหนนะ แต่ก็มีการไปตามคนอื่น ไปตื้อคนอื่นโดยเฉพาะคนเก่าๆในความสัมพันธ์ อาจจะมีอารมณ์ยึดติดสิ่งเดิมๆเก่าๆด้วยก็ได้นะคะ ขึ้นไพ่2ใบมาประสานกันประมาณนี้เลย มีเรื่องราวของคนเก่าๆค่ะ แต่เขาไม่ทิ้งชาวมิถุนนะ อาจจะเอาทั้งสองอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าอะไร เพราะส้มมีความรู้สึกว่าการพึ่งพากันทางใจ การยึดติดการพึ่งพากัน หรือเขาต้องมีคุณน่ะ ความรู้สึกเนี้ยมันยังมีอยู่ มันก็เลยทำให้ตัดไม่ได้นะคะ Three of Wands ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ อันเนี้ยตัวเขาเองอะ ถ้าเขาเป็นแฟนคุณเนาะแต่งงานกันไปแล้ว คือเขาเลือกคุณแล้ว แต่เขายังไม่หยุดหานะ เขาเลือกคุณไปแล้วอะนะคะ เขายึดคุณเป็นอันดับหนึ่ง เขาอาจจะบอกว่าเขาให้เกียรติคุณ คุณมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่คนอื่นน่ะก็เป็นตัวสำรองไม่จริงจัง เขายังไม่หยุดหาเลย นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจน เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคนนี้นะคะ หรือสุดท้ายแล้วเขาอาจจะเลือกไปแล้ว มีคนที่เขาเลือกไปแล้ว แล้วเขาให้คุณมากินน้ำใต้ศอกก็ได้นะคะ โอเค ถ้าไม่ขึ้นธาตุคนของคุณเนาะนะคะ ก็มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลย อันนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมิถุน ในช่วงปักนี้เขาจะทำอย่างไรกับคุณ บางทีส้มมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆ แล้วเขาแบบยังไม่ทิ้งคุณนะ แต่เขาไปทางนู้นมากกว่า อาจจะหันหลังไม่สนใจคุณ แล้วไปตามทางนู้นมากกว่าเลย อาจจะลดความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่ง มีหลายกรณีนะดูดีๆ เขาไปทำงานหาเงิน อีกกรณีหนึ่งคือเขายังรักคุณอยู่มากๆ แต่มีหัวหน้านะคะ เขาต้องไปทำตามหัวหน้า เขาต้องไปทำงานทำเงิน เพราะเขากังวลในเรื่องเงิน เขาอยากหาเงินให้เยอะๆ ก็อาจจะต้องห่างคุณไปหรือไปทำงานนั่นเอง มันไม่ใช่ไม่สนใจ แต่เขาต้องไปทำตามความฝัน หรือไปทำงานหาเงิน เพื่อความมั่นคงในชีวิตนั่นเองนะคะ อีกกรณีหนึ่ง นะคะอีกกรณีหนึ่งนะคะมันเป็นการที่ มันมีการลดความสัมพันธ์กัน นะคะมันมีการลดความสัมพันธ์กันแล้วเขาก็เลือกคุณถ้าคุณเป็นตัวจริงนะเขาเลือกคุณแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ตัวจริงมันจะมีการลดระดับความสัมพันธ์เรื่อยๆแต่เหมือนกับว่าก็ยังยึดติดคุณอยู่นะคะถึงแม้คุณจะเป็นตัวสำรองเขาก็ยังยึดติดคุณอยู่แล้วก็อาจจะอยากไปไปมาๆเพราะว่ามันเป็นการที่ไม่ปล่อยทิ้งเลยสักทีเดียวนะจากไพ่Ace of Crystal เนี่ย นะคะ ก็เป็นอารมณ์ที่แบบไม่ทิ้งเลยหันหลังไปก็ไม่หันหลังไปเลยนะคะนอกเสียจากว่าคู่ไหนจะเป็นเรื่องงานคู่ไหนจะเป็นเรื่องความรักซ้อนเท่านั้นเองนะคะโอเคอะมาดูกันสำหรับคนโสดเนาะคนโสดสนิทมีใครเข้ามาไหมนะคะ มีคนมาตามจีบตามตื้อ เป็นไปได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ระวังเรื่องเงินด้วยนะบางคนเข้ามาเนี่ยแค่ในเรื่องของความผูกพันที่ยึดติดแต่ในบางคนมีเรื่องเงินเข้ามาด้วย ต้องการพึ่งพาเราในเรื่องเงินอะไรประมาณนั้นก็ต้องระวังด้วยนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยความรู้สึกของคุณเองอะนะในช่วงปักเนี้ย หลายๆคนอยากบวชอะ <laughs> คือหลายๆคนอะไม่อยากคาดหวังแล้วว่าจะมีใครเข้ามาอะไรยังไงเพราะเรารู้สึกว่าแบบ คนเข้ามาในช่วงเนี้ยบางทีก็คุยกับเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรือก่อนหน้านี้ก็ตามมันมีปัญหาเรื่องการพูดคุยมาโดยตลอด และในบางคนก็ยังไม่ลืมคนเก่าๆเลยด้วยซ้ำนะคะคนที่เป็นคนโสดเนาะนะคะอันนี้รวมกันไปเลยก็แล้วกันนะทั้งโสดแบบสนิทแล้วก็โสดมีคนเก่า นะคะในบางคนเนี่ยมีเรื่องราวเก่าๆที่ยังลืมไม่ได้ในบางคนมัวแต่โทษตัวเองว่าเราไม่เหมาะสม ว่าที่จะมีคนรักก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองก็ดี ในอนาคตอาจจะไปบวชไม่อยากคาดหวังแล้วบางคนอาจจะเคยชอบคนมีชื่อเสียงหรืออาจจะเคยคบก็ได้นะชีวิตเคย มีความหวังดีๆในเรื่องความรักแต่ว่ามันถูกพังทลายลงไปแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่อยากคาดหวังว่าจะให้ใครมารักมาชอบเราอีกแล้วเราอยู่แบบนี้ก็ดีแต่มันแอบเหงาเท่านั้นเอง นะคะอยู่ได้แต่อาจจะแอบเหงาถามว่าอยากมีไหมอยากมีแต่ไม่กล้าคาดหวังอะไร ก็อยากให้คุณศรัทธาน่ะ คนโสดชาวมิถุนอย่าเพิ่งเสียศรัทธานะอยากให้คุณศรัทธานะแต่ถ้ารู้สึกว่าโอเคอยู่คนเดียวได้ไม่เจ็บปวดใจมันก็ดีนะคะ แต่คนเก่าๆอ่ะ <laughs> คนเก่าๆที่ไปแล้วก็จะเป็นชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูเนี่ยอาจจะไปแล้วแต่ชาวธาตุดินเนี่ยอาจจะยังมีมานะคะแล้วก็คนโสดเนี่ยจะมีชาวธาตุดินมาตามตื้อตามจีบ ชาวธาตุไฟก็มีนะ เนี่ย นะคะชาวธาตุไฟก็มีเมษสิงห์ธนูแต่แลดูเขาละลาละลังอ่ะ อาจจะมีเพื่อนเราเตือนไหมว่าคนนี้แหละแปลกๆก็ลองฟังเพื่อนไว้บ้างนะเหมือนคุณจะมีคนคอยสแกนให้คุณอยู่แล้วถ้าเกิดมีใครมาจีบคุณใหม่ๆ นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะคนที่มีคนคุยก็ระวังคล้ายๆคนมีคู่คือระวังปัญหาความสัมพันธ์ที่แบบมันคุยกันไม่รู้เรื่องหรือ อยู่ดีๆก็รู้ว่าเขาอะมีอีกคนหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็คือต้องการที่จะตัดแต่ว่า ต้องการที่จะตัดใจคือในบางคนมันหน่วงถึงขนาดที่ว่าต้องการตัดใจแล้วเขามาทำตัวน่าสงสารใจอ่อน บางคนยอมกินน้ำใต้ศอกต่อ รู้แล้วแต่ยอมอยู่ในจุดนี้ต่อ ไม่คาดหวังอะไรอยู่ตรงนี้ไปเพราะอะไรเพราะยังไม่พร้อมที่จะออกมาหรือในบางคนลึกๆอยากได้แหละ ลองรอประมาณนี้เลยนะลองรอดูซิ เขาจะเลือกเราไหมผลสุดท้ายถึงแม้ว่าเขาจะหลอกเรา ซึ่งส้มก็ อันนี้ส้มไม่อยากให้หวังเลย และอยากให้เอาตัวออกมาจากคนที่หลอกลวงเราอะนะคะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ คนที่มีคนคุยเนี่ยในบางคนอะความสัมพันธ์มันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆคือแค่เล็กๆน้อยๆที่ว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจเราหรือว่าในบางครั้งอะนะคะมันมีเรื่องของการคุยกันที่ฟังกันไม่เข้าใจทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่ชอบการทะเลาะนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะชอบนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่า เราอาจจะเงียบสุดท้ายพอมีปัญหากันในช่วงต้นปักหลังๆอาจจะเงียบไม่ค่อยคุยกันแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะแย่ลงได้อันนี้ส้มอยากให้คุยและเคลียร์และคุยกันให้ดีนะ อย่าแบบไม่คาดหวังแหละ โอเคในเมื่อคุยกันไม่เข้าใจทะเลาะกัน โอเคดีดีแต่เหมือนมันยังมีปัญหาภายในอยู่อะ ที่พร้อมจะปะทุให้มันมีปัญหามากๆขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้อะเพราะฉะนั้น อยากให้เคลียร์แล้วกลับมาถ้าเกิดยังอยากรักกันอยู่เนาะ อยากให้กลับมาทำความเข้าใจ และปรับตัวเข้าหากันเพราะว่าปัญหาของคนโสดที่คุยกันไม่ถึง6เดือนที่คุยแล้วมีปัญหาคือ คุณไม่อยากปรับตัวเข้าหากันแล้วเหมือนอยู่ดีๆก็เหนื่อย ไม่อยากปรับตัวประมาณนี้เลย นะคะอันนี้คือเน้นในคนที่แบบไม่ได้เข้าไปเป็นตัวสำรองเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวสำรอง ไม่ว่ามีปัญหาอะไรถ้าคุณโดนหลอกแล้วคุณเพิ่งมารู้นะคะส้มไม่แนะนำเลยนะคะคนที่มีอิทธิพลในการคุยกับคุณนะคะผู้ที่มีอิทธิพลชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเขาอาจจะยังตัดไม่ขาดจากคนเก่านะคะแต่เขาแบบเหมือนตามตื้อคุณมากๆแต่ก็ต้องดูเขาดีๆระวังชาวธาตุไฟเลยค่ะเมษสิงห์ธนูเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วเลยนะระวังให้ดีชาวธาตุไฟเพราะมันอย่างที่ส้มบอกเลยว่าเอ๊ะเหมือนเขากักๆอะนะนะคะชาวธาตุไฟที่คุยกับคุณนะระวังระวังเป็นอันดับหนึ่งส้มบอกเลยนะคะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับวิธีการวางตัวที่ดีสำหรับคนมีคู่ก่อนค่ะ บางทีต้องลดอีโก้บ้าง ขึ้นไพ่เด็กถือดาบหัวกลับ บางทีต้องลดอีโก้บ้างนะคะ การเอาชนะคะคานกัน การที่เราบอกว่าไม่คาดหวัง แต่เราไม่ต้องการจะคุยกับเขา บางทีมันก็คือเรื่องของอีโก้ที่เราเก็บกำความรู้สึกที่ไม่ดีไว้ แล้วมันก็กลายเป็นการไม่พูดกัน อีกฝั่งหนึ่งก็กลัว อีกฝั่งหนึ่งคิดอะไรอ่ะ เข้าใจใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็แบบ คือแบบกลัวประมาณนี้เลยนะคะ พออีกคนนึงนิ่งไป เพราะไม่อยากคาดหวังนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะแบบ เอ้ย นิ่งไปเพราะอะไร ทั้งๆที่เคลียร์กันแล้วนี่ ประมาณนี้เลยนะ ก็จะเกิดอาการกลัว แบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นทำตัวให้เป็นปกติ เข้าใจว่าไม่อยากจะคาดหวัง นะคะบางทีมันเหนื่อยเนาะคุยกันไม่เข้าใจสักทีนะคะแต่ว่าถ้ายังอยู่ ถ้าความสัมพันธ์ยังคงอยู่หรือยังทำใจออกไปไม่ได้แนะนำเลยว่า อย่าทำอะไรที่มันเป็นการทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนอะ อย่าทำอะไรที่ผิดปกติไปจากเดิมเพราะเคลียร์กันแล้วไง อย่าเก็บกรรมอย่าเก็บกรรมอะไรที่มันเป็นปัญหาไว้เคลียร์แล้วคือเคลียร์แล้วและทุกอย่างจะต้องเซตใหม่ถึงจะดีนะคะอย่ากำอีโก้ไว้ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคนโสดนะ คนโสดนะคะขึ้นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ คุณต้องรักในคุณค่าตัวเอง นะคะแล้วก็ คนโสดบางคนส้มว่าอาจจะมีคนเก่าๆรีบกลับมาหาคุณเลยอันนี้ต้องระวังความใจร้อนนะ นะคะความมุทะลุความใจร้อนอาจจะไม่ใช่ของคุณนะ อาจจะเป็นของคู่กรณีเก่าๆที่กลับมาอันนี้ต้องระวัง มันค่อนข้างที่จะรุนแรง นะคะอาจจะส่งผลถึงความปลอดภัยในชีวิตหรืออะไรก็ตามและส้มต้องเตือนว่าคนโสดที่มีคนเก่าถ้าเป็นชาวมิถุนเองแล้วอยากกลับไปหาคนเก่าคุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเกิดถูกปฏิเสธขึ้นมาก็ต้องทำใจ เนาะทุกอย่างคือรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยทุกคนมีคุณค่า ในตัวเองอยู่แล้วเนาะไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้คนอื่นให้คุณค่านะถ้าเกิดเขาไม่รับรักเราเขาไม่โอเคกับเราเราก็แค่หาใหม่หรืออยู่กับตัวเองแค่เราให้คุณค่าตัวเองคุณค่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใจของใครอะ่ะมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองเนาะเพราะฉะนั้นการถูกปฏิเสธไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีคุณค่า นะคะแล้วก็สำหรับคนที่ อยากที่จะรักใครสักคนหนึ่งเนาะนะคะ อยากที่จะรักใครสักคนหนึ่งอยากจีบอยากอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเดินหน้าได้เลย นะคะขอให้คุณมั่นใจเดินหน้าได้เลยนะคะถ้าอยากจีบใครเนาะนะคะแต่สำหรับคนที่มีคนเข้ามาจีบก็ยังไม่อยากให้ใจร้อนหรือมุทะลุเกินไปนะคะอยากให้ค่อยๆดูไปก่อนศึกษาไปก่อนดีที่สุดโอเคมาดูกันนะคะสำหรับ ไพ่นางฟ้า Oracle แนะนำอะไรนะคะกับชาวมิถุนนะคะใบแรกคือ surrender your battles คือส้มเห็นในความสัมพันธ์ว่ามันมีการแย่งชิงกัน เนาะซึ่งในหลายๆคู่ก็อาจจะมีปัญหาแบบนี้คือรักสามเศร้าสี่เศร้าขึ้นมาก็มี ลึกๆก็เจ็บปวดข้างในแล้วก็ไม่อยากคาดหวังกับการแย่งชิงอะไรแบบนี้คือแบบไม่ชอบการแย่งชิงซึ่งคุณคิดอยู่แล้วว่าคุณไม่อยากจะแย่งอะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเอาตัวออกมาเพราะการสู้คุณก็จะได้อะไรที่ คนที่ไม่ให้เกียรติคุณเหมือนเดิมสำหรับคนโสดถ้าเกิดคุณมารู้ที่หลังว่าคุณโดนหลอกเนาะนะคะมารู้ที่หลังว่าแบบเอาเขาไม่ได้มีเราคนเดียวส้มไม่อยากให้ทู่ซีที่จะอยู่ในวงจรของความรักนี้ต่อไป รีบออกมาดีที่สุด เป็นการให้คุณค่าตัวเองดีที่สุดเลยนะคะ รีบออกมาดีที่สุดค่ะ การสู้ครั้งนี้คือไม่ต้องสู้ค่ะยอมแพ้เลย ดีกว่า ไม่จำเป็นต้องสู้อะค่ะ เรามีคุณค่าในตัวเองทำไมจะต้องไปสู้เพื่อให้ได้คนที่ปกปิดปิดบังความจริงด้วยอะคนที่ไม่ให้เกียรติเราอะนะคะ Believe in yourself เนี่ยค่ะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองเนาะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองแล้วทำตามความฝันของตัวเองให้ดีที่สุด อย่างที่ส้มบอก คุณอาจจะถูกปฏิเสธ นะคะ อยากกลับไปหาคนเก่าแต่ก็ถูกปฏิเสธนะคะ งานนี้ถ้าเกิดใครเป็นคนเก่า อยากกลับไปหาคนเก่า ความรักเก่าแต่ถูกปฏิเสธ คุณค่าอยู่กับคุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองว่า สักวันจะมีคนที่เห็นคุณค่าของคุณ มาอีกแน่นอน พอไพ่บอกว่า perfect timing นะคะไพ่มาผสมกันแบบนี้ส้มบอกเลยว่า ขอให้คุณในขณะที่ยังไม่มีความรักใดๆเข้ามา ขอให้คุณพร้อมสำหรับโอกาส คือทำตัวเองให้ดี ให้พร้อม นะคะ ทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเป็นเป้าหมายชีวิตของคุณแบบคนเดียวไปก่อน ความฝันอยากเป็นอะไรอ่ะ อยากทำงานอะไรอ่ะ อยากมีเงินในบัญชีเท่าไหร่อ่ะ มุ่งมั่นทำอนาคตตัวเองให้ดี และณวันใดวันหนึ่งความรักที่ดี ที่ดีๆเนาะ ความรักคนรักที่ดี เป็นคนที่เห็นคุณค่าคุณ จะมีแน่นอนในแต่ละคนในเวลาที่จะได้เจออาจจะไม่เท่ากัน แต่ไพ่บอกว่าเจอแน่นอนนะคะ ขอให้คุณศรัทธา ทุกคนมีคุณค่ามากพอที่จะไม่ขึ้นคานนะ ทุกคนมีคุณค่าเหมาะสมกับการเป็นคนรัก ไม่มีใครเหมาะที่จะเป็นคนที่ไม่มีคู่นะคะ ไม่มีบนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับคนมีคู่เนาะสำหรับคนมีคู่อะนะคะ คือส้มก็อยากให้คุณแบบ ถ้าความฝันมันคือการอยู่ร่วมกันอะ ถ้าคุณเชื่อว่า คุณยังรักกันอยู่อะ ถ้าคุณเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณเคยเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะอยู่ร่วมกันได้แล้วแบบประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ขอให้คุณอย่ายอมแพ้ นะคะ ไม่ว่าเอาจริงๆ ถ้ามันเป็นความผิดสถานเบาหรือความแค่ความไม่เข้าใจกันอะคุณยังสามารถคุยกันได้จริงๆ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นความผิดสถานหนักแล้วก็เป็นการที่แบบเนาะมีคนอื่นทำให้เราเจ็บมานานมากแล้ว ส้มขอบอกเลยว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะ ทำเพื่อตัวเอง ใครจะอยู่ก็เชิญ ใครจะไปก็แล้วแต่ แต่ให้เราทำทุกอย่างเพื่อตัวเองนะคะ โดยที่ไม่เห็นแก่ตัวเนาะ แต่ทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะออกมาหรือเปล่านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวมิถุน ขอให้ชาวมิถุนทุกคนโชคดีนะ แล้วก็มีความสุขในชีวิตความรักทุกคน แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ